การมีโอกาสได้ไปเผชิญปัญหา ได้แก้ไขปัญหาจนสำเร็จ การได้ฝึกจนเกิดความเคยชินกับปัญหา จะทำให้คนคนนั้นเผชิญความเครียดได้เก่ง มีการปรับตัวได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ คาวาไทยแลนด์ ศูนย์รวมอุปกรณ์ไอที แกดเจ็ต และหูฟังบลูทูธ ผมคิดว่าความเครียดของนักกีฬานะครับ มีผลต่อการลงแข่งขันในสนามอย่างแน่นอนครับ วันนี้ก็เลยเอาบทความจากบริษัทคลินิกจิตประสาทครับ เป็นบทความของผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พนมเกตมาน ภาควิชาจิตเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลศิริราชนะครับ ผมคิดว่าความรู้สึกในด้านของอารมณ์สภาพจิตใจตรงนี้มีผลต่อนักกีฬาอย่างแน่นอนนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปว่านักกีฬาฝีมือเท่ากัน แต่ว่าสภาพจิตใจในตอนลงสนามไม่เหมือนกันมีผลต่อการแข่งขันแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูปัจจัยที่ทำให้นักกีฬาเครียดว่ามีอะไรบ้างนะครับ เขาบอกว่าความเครียดเกิดขึ้นจากปัจจัยหลายประการครับ ไม่ได้เกิดจากสาเหตุเดียว ปัจจัยต่างๆต่อไปนี้ล้วนเป็นสาเหตุที่ทำให้นักกีฬานั้นเกิดความเครียด ซึ่งในบทความนี้เขาบอกว่ามันมีอยู่ 3 ปัจจัยครับ ที่จะส่งผลต่อนักกีฬาให้เกิดความเครียดนะครับ อย่างที่1ครับก็คือตัวของนักกีฬาเองครับ อย่างที่2ก็คือประเภทของกีฬาและอย่างที่3ก็คือสถานการณ์ที่สร้างความเครียดเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ดูไปทีละข้อนะครับ ข้อแรกก็คือตัวของนักกีฬาเองครับ เขาบอกว่านักกีฬาแต่ละคนจะมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่แตกต่างกัน บางคนเครียดง่าย บางคนเครียดยาก บางคนปรับตัวเก่ง สิ่งเหล่านี้ครับล้วนเป็นส่วนหนึ่งพื้นฐานที่จะติดตัวมาตั้งแต่เกิด อีกส่วนก็จะเกิดจากการเลี้ยงดูภายในครอบครัวนะครับ การมีโอกาสได้ไปเผชิญปัญหา ได้แก้ไขปัญหาจนสำเร็จ การได้ฝึกจนเกิดความเคยชินกับปัญหา จะทำให้คนคนนั้นเผชิญความเครียดได้เก่ง มีการปรับตัวได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เป็นอะไรที่ส่งผลอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่า เด็กๆที่เข้ามาฝึกกีฬาทุกประเภทนะครับ ในยุคนี้เนี่ยผู้ปกครองที่เอาลูกหลานเข้ามาฝึกเนี่ยพูดตรงๆก็ล้วนแล้วแต่ที่จะมีตังค์ทั้งนั้นนะครับ แล้วครอบครัวที่มีตังค์ครับเอาพูดตรงๆก็อาจจะมีการสปอยลูกบ้างนะครับ ดังนั้นการที่เด็กจะเผชิญปัญหาและแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่า พอเด็กเริ่มเกิดมีภาวะกดดันนิดนึงเนี่ยผู้ปกครองจะเข้ามาเริ่มที่จะสปอยแล้วนะครับ ข้อที่2นะครับก็คือประเภทของกีฬาครับ กีฬาที่จะทำให้เกิดความเครียดสูง จะมีลักษณะดังนี้ก็คือกีฬาที่มีความอันตราย มีการต่อสู้ประทะกันมีกติกาที่เข้มงวด เช่นชกมวยฟุตบอล หรือกีฬาที่มีผู้ชมจำนวนมากนะครับ การแข่งขันในระดับประเทศหรือระดับโลก หรือว่ารายการที่มีเงินรางวัลสูงนักกีฬาก็จะเกิดความคาดหวังแล้วก็ไม่อยากที่จะเป็นผู้แพ้นะครับอันนี้ก็จะเกิดได้จากรายการใหญ่ๆในระดับโลกเช่นอย่างรายการโอลิมปิกนะครับผมจะยกตัวอย่างก็คือตอนนั้นผมได้ดูลีชองเวยเนี่ยแข่งกับหลินตันเพราะว่าผมเชียร์ให้ลีชองเวยเขาได้เหรียญทองโอลิมปิกนะฮะพอรอบรองชนะเลิศเนี่ยเขาชนะหลินตันไปได้แล้วเนี่ย รอบชิงเขาก็เข้าไปเจอกับเฉินหลงนะครับในประเภทชายเดี่ยวเล่นไปเล่นมาก็ ลีชองเวยในความรู้สึกผมมีความรู้สึกว่าเขาเหมือนมีอาการเกร็งเวลาเล่นรายการใหญ่ๆในแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโอลิมปิกหรือชิงแชมป์โลกก็ตามเนี่ย พอถึงรอบชิงเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ใช่หลินตันนะครับคู่แข่งในรอบชิงเป็นใครเนี่ยผมว่าลีชองเวยมีความกดดันและมีสภาวะเครียดนิดนึงในการแข่งขันในนัดชิงชนะเลิศอย่างแน่นอนครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอย่างที่3กันต่อครับที่จะส่งผลให้นักกีฬานั้นเกิดความเครียดครับก็คือ สถานการณ์ที่สร้างความเครียดในข้อ3นี้เขาแบ่งเป็น3ข้อย่อยนะครับอันที่1ก็คือก่อนการแข่งขันเนี่ยผู้ฝึกสอนและทีมอาจจะมีการเข้มงวดมากเกินไปครับใช้การฝึกที่รุนแรงอาจจะสร้างการเรียนรู้ที่น่ากลัวจนทำให้นักกีฬาเนี่ยกลัวการแพ้และก็เกิดความคาดหวังทำให้กดดันนะครับความเครียดนี้มันก็เลยส่งผลให้ไม่เกิดประโยชน์ครับนอกจากนั้นยังไม่พอครับก็ยังจะมีการฝึกซ้อมที่หนักมากเกินไปครับไม่รีแลกซ์ไม่ผ่อนคลาย การแข่งขันภายในที่มีการแข่งขันแบบชิงดีชิงเด่นกันแย่งกันเป็นนักกีฬาตัวจริงปัญหานี้ผมว่าคลาสสิกเกิดขึ้นทุกวงการเลยครับไม่ว่าจะเป็นทีมเล็กทีมใหญ่เนี่ยนอกจากเด็กจะต้องแข่งกับเด็กด้วยกันเองแล้วเนี่ยครับมันยังมีในเรื่องของผู้ปกครองเข้ามาเกี่ยวตรงนี้ด้วยนะครับทำให้ส่งผลต่อสภาพจิตใจของเด็กๆที่เป็นนักกีฬาอย่างแน่นอนความคาดหวังของตัวเองมากเกินไปครับการตั้งเป้าหมายไว้สูงเกินไปก็อาจจะทำให้กดดันได้นะครับซึ่งผมมองว่าอาจจะต้องเป็นเป้าหมายที่สอดคล้องกับ ฟอร์มการเล่นเป้าหมายที่สอดคล้องกับความสามารถในปัจจุบันนะครับก็อาจจะลดความเครียดตรงนี้ลงมาได้นะฮะความคาดหวังของผู้อื่นซึ่งตั้งเป้าหมายไว้และกดดันตัวนักกีฬาครับและในขณะแข่งขันก็จะทำให้นักกีฬาเนี่ยเกิดความเครียดได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นปัจจัยของคู่แข่งที่เหนือกว่าหรือว่าอ่อนกว่ามากเกินไปสมมุติเราเจอคนที่เก่งกว่าเราก็จะมีอาการที่แบบเหมือนเกรงใช่ไหมครับว่าเดี๋ยวเจอกับคนเก่งกว่ากลัวจะเล่นได้ไม่ดีและเราเจอกับคนอ่อนกว่าก็กลัวแพ้ตรงนี้ก็เป็นปัจจัยได้ครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชมการแข่งขันนอกบ้านตัวเองนะครับการตัดสินที่ไม่เป็นธรรมมีการตัดสินที่ผิดพลาดหรือลำเอียงก็ส่งผลได้นะครับ และอย่างที่3นะครับก็คือหลังการแข่งขันปฏิกิริยาของทีมครับกล่าวโทษกันในทีมขาดการช่วยเหลือประคับประคองจิตใจกันซึ่งก็ทำให้เป็นจุดอ่อนของทีมได้นะครับบทความนี้เขายังบอกต่อครับว่า นักกีฬาแต่ละคนมีวิธีการปรับตัวที่แตกต่างกันครับ ขึ้นอยู่กับบุคลิกภาพ ถ้าไม่มีการฝึก ไม่มีการเผชิญความเครียดอย่างถูกต้องเนี่ยผมชอบคำนี้มากเลย เผชิญความเครียดอย่างถูกต้องนะครับ นักกีฬาจะใช้วิธีการแก้ไขปัญหาแบบเดิม ซึ่งอาจจะไม่ถูกต้องครับ และเป็นผลเสียต่อสมรรถภาพของนักกีฬา เช่น บางคนใช้วิธีการโหมซ้อมหนักมากๆ หรือที่เรียกว่า overtraining นะครับ โดยคิดว่าการฝึกซ้อมยิ่งหนักยิ่งดีครับ แต่ความจริงแล้ว การฝึกซ้อมควรจะมีความพอดี การซ้อมที่หนักมากเกินไปจะทำให้ร่างกายทรุดโทรม จิตใจตึงเครียดทำให้การซ้อมยิ่งแย่ลงครับ นักกีฬาบางคนเวลาซ้อมทำได้ดี แต่เวลาแข่งขันนั้นเกิดความเครียด ตื่นเต้นจนทำได้ต่ำกว่าความสามารถที่แท้จริงของตัวเองครับ บางคนมีอาการความเครียดออกมาจากร่างกายทำให้เหงื่อเยอะ ใจเต้นมือสั่น รบกวนการแข่งขันครับ และในบทความนี้เขาก็ให้ 7 เทคนิคในการผ่อนคลายตัวเองมาให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมา ไล่ให้ฟังทีละข้อ เทคนิคที่ 1 ก็คือการปรับเปลี่ยนวิธีคิดครับ ซึ่งอันนี้ช่วยได้นะครับ เพราะว่าวิธีคิดเปลี่ยนการกระทำเปลี่ยนแน่นอนครับ อย่างที่ 2 ก็คือการฝึกคลายกล้ามเนื้อ อย่างที่ 3 ฝึกสมาธิ 4 นวด 5 ก็คือสร้างจินตนาการ อันนี้ก็สำคัญครับ เด็กส่วนมากหรือนักกีฬาส่วนใหญ่มักจะมีความคิดเป็นของตัวเองน้อยจนเกินไปนะครับ เพราะว่าถูกโค้ชแล้วก็ถูกเจ้าของทีมเนี่ย ชี้ทางมากจนเกินไปทำให้เกิดความไม่เป็นตัวเองนะครับ จินตนาการก็เลยอาจจะไม่ได้มีมากนะฮะข้อที่ 6 ครับคือการฟังเพลง ข้อที่ 7 เขาบอกว่า กลุ่มช่วยเหลือกันเอง อาจจะเป็นในเรื่องของในทีมคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ก็อาจจะทำให้นักกีฬา ผ่อนคลายตัวเองลงไปได้บ้างนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ